ก็ได้ให้เขา บ่แพ้เขา
ปูนพี่น้องไอ้ปูน
สร้างหน่อยให้สร้างนะ
ฮะ
มาอยู่ได้
พอแล้วยืนยังเคยเนี่ยนะ
มาอยู่ได้คุณมากับเบิด โอ้ยกันบ่เป็นกันลงมาย่างอยู่เอาซะ
เออ
อ๋อเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย
มาโลดยังเป็นว่า โอ้แล้วจ้ะเอาแล้วย่อเอาย่อเอา บ่ได้ย่อน้ำได้
ตีสามคุ้มตาสีอยู่สบายเลย
ยังมีคนมานำอยู่
โอ้ยเบิ่งต้องว่าเอารถออกมือได้เต็มมือนั่งคนนะ
หัวหน้านะ ลูกชายกับแก
โยกไปบานหนึ่งมันไปได้ทางนอกไอ มึงตั้งแต่พ้นนั้น โต๊ะ เริ่มสิมาป่ะครับ มาอีกหน่อย
เปลี่ยนแต่เปลี่ยนแต่ สามปีที่แล้วเนาะ
สอบหนึ่งจักโลให้ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบบริหลูเลย
อ่า
เต็มเป๊ะเลยคิดคือว่าคุณมันเอาโค้งๆเนาะ มันไปตีสนาที่คือเก่า
หอยนี่ว่า
ลงทุนอู้มซับ
อยู่น้ำหอยอีก
<laughs> โอ้มันแล้วมึง
เอาใส่ไว้ใช้ให้สอบเดียวนี่ ทีมเขาในก็ได้ที่สอบเดียว อย่างน้อยมันลงก่อนดิ
อ่ามาพี่เฮ้ย
ซอยจะคนเนี่ยบ่เนาะ
เอาเข้ามาทิมไว้ยังหาสอบเด้อ
เอาได้ คนตกเลยสั่งนี่
โยปูนเบิดเลย
เนาะตะกี้นั่นคือว่าสั่งมันแห้งๆนะ
อ้าว ปูนมันยังบ่เบิดฮักกะเบิดนี่
พัก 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 เฮ้ย
บ่ได้ยินดอก
เอาไก่เตะกันปะ
มึงเลี้ยงไก่ตีบ่
เลี้ยง กระบอกท่านเตะดอกมึงจะไก่น้อยเลย
อืม
นี่
แต่ภาษาผู้เดียวก็ว่าเนี่ย ว่าอยากจะไปรู้ ว่างแต่ประธานเห็นยังจะ อันนี้แอบ ข้าม ข้าม
สามปีที่แล้วนะ ว่า
ฮะ
แต่สามปีที่ผ่านมาครับได้แล้วอาจารย์
แม่งโหดมันสะดวกขืนป่ะ พุดหน้าพุดหลัง ครบดีเฮ้ย
เออผมก็เลิกเท่านั้นแหล้ว สองสี่ หกแปด สิบ
โอ้ย
สองสี่
เหลือเลย นู่มาเลยตีปูนนี่ มันเป็นน้ำน้ำเลือดเหรอเฮ้ย ตะกี้ก็ขืน กูก็มองไม่ว่าอะไร ตะกี้ก็ขืนได้
อ่ะ จ้างกับบ่มามึงดึงนะ
น้ำมันออกนะ โอ้เฮ้ย
<laughs> บอกเจ้านายมึงกันหาลูกน้องอีกเพิ่มคนนึงค่ะ
ตุ้ยเรียกเขาแล้ว
บอก
โอ้ยไปชาสิบมา ว่าแล้วก็มาขึ้นอยู่ละเมีย ได้แล้วนี่ลูกมึงเสียกับไปจ่ายเลย
แล้วกูไปจ่าย
โอเค
สองพันสองหกสิบบาท
เมื่อกันเมื่อแล้วฟังเมื่อก็สู้ เอาไปหาหยอกสร้างมันก็บาท แล้วกูสิกลับบ้าน
เก่าแล้ว ได้ ถ่ายคนว่า ถ่ายบ่ได้ดอกว่าวแนวนะมันบ่แม่นแนว บ่ต้องมีสิพาพี่
สบายดีพี่น้อง ตั้งปูเนาะได้ครึ่งครึ่งหนึ่งละ ทั้งในฉาบพี่น้อง แบ่งกันเห็ดทางสี่คน หาถึงมะมุง มะมุงไม่ได้นับหรอกมะมุงเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
มะมุงเห็ดเห็ดห้องเรา
ฝนตกคือเก่า
<laughs> ของเราเห็ดของเราเองพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าได้ค่าจ้างได้เนี่ย ผู้นี้นะ
ต้องเห็นเอง
เราเห็ดเองอันนี้ <laughs> ของเรา
จ้างเองเลยก็เฮ็ดเอง
จ้างเองเห็ดเอง
ไหนไหน
อิดเรือพี่น้องเอ้ย อิดเรือปูน
เอาใหญ่ทางในบ่
อะไรกับปูนใส่ปูนน้ำไก่นั่นแหละ ขอบใจอ้ายหลายๆ ที่อุปถัมภ์นำชูครอบครัวเฮาเนาะ
โอ้ห่างทางใหญ่ โอ้ทางใหญ่อยู่พี่ทางใหญ่น่ะ ฉันน่ะไปกินเหล้าเมาเลยว่าอย่าอย่าว่าไผใหญ่ได
<laughs>
บ่ได้อันว่าไผใหญ่น่ะ
บ่ได้แล้วบ่
โอ
ผิดกฎแล้ว
้ เออ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมีแตกว่ะ
ว้ายมันก็ คือเอาในคิวแล้ว แม่งใจวายไผใหญ่น่ะ
เอาพี่
ฮะ
ท่านตามบอกไปไงนะผมจับเบิร์
เออ
อยู่ในเพื่อนลูก
ฮะ
แม่อยู่เฮือนแล้วบ่ใหญ่อะ
เอ้ย ก็ต้องตามหากันเนี่ย ตามคลิปแล้ว
มาตรงไหน
ฮะ
ที่ว่ายังไรมันน่ารักแล้วมันมันต้องบอกแล้วผู้บอกแหละ
โอ้โหย
นะ มันสองร้อยพิเศษนะ
อ่า
แล้วบอกเขาแต่ว่าสี่สิบกล่องนะเนาะ
อ่า เพิ่มมาประมาณของกู ผมจะทายบอกว่า เขาถามว่าลุยบ่อยู่ในไหนในหันแล้วก็ว่าแล้ว บ่ท่านไหนว่ายังจำลุยแหละทั้งเพิ่น ยังเขาบ่ถามแต่โดน มันบอกนั่นได้พอไอ้เขาเน็บเทหัวจงให้ลูกดึงเอาเขาว่า ว้ายทั้งนี้ก็ว่าเพศจะตีได้เท่านั้นเท่านั้น
<laughs>
เปิดคุณนาบัดคุณแล้วบัดเจอเป็นหนังเปแล้วได้บอกอยู่แล้วเจ้านี่ พ่อจะเบิ้ลมือได้กล่องเดียว
ให้กล่องเดียวให้เราเท่าไหร่
โอ้ยแปดสิบบาทเท่านั้นแล้วมันการราคามันแปดสิบบาท ได้ได้วันหาจะได้ แต่กล่องเดียวมันจึงได้สองร้อยห้าสิบโชคมันก็บ่ได้แล้วใครจะไปจ้างกับโลกกล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
โอเมก็สิได้ย่างเมื่อเท่านั้นแหล้วเนาะ ปัดก้นถอยๆเมื่อแล้ว
หาเพิ่นได้มาส่ง
ฮะ
หาเพิ่นมาส่ง
<laughs>
ไอ้ ย่างเมื่อบ่ได้ดอกต้องหามาส่งเลย
ทางเพื่อนบ่
ต้องหามาส่งเลย
อืม
ก็ ก็ได้ให้เขา บ่แพ้เขา สมควรแล้วหาเงิน
โอ้ทั้งนั้นทั้งนั้นแบ่งฉาทั้งนี้แบ่งปูบ่
นี่บุญมือข้ามครับ นี่เด็ลายมือมามาเบิ่งดำปีก็ มันปักเลย ผมทำเองคะแนนไว้เลย กลัว
ขามันห่อนพี่พี่น้องไอ้บ้านนี้ <coughs> สาบข้างในก่อน ข้างนอกยามใดเนาะที่ได้สาบ ฝนเท่าพอดีเนาะ
คนเศร้าพี่น้อง คือคนเศร้า
มันของหน้าเลยพี่น้องเอ้ยสุดพี่เลย
แต่ว่าถามมันเลยนะ อันห้องคนก่อนคนสาวเองไม่ใช่ทางสาบให้
ตัวสาบเองมั้ง
ถามตะมงเลยนะ
ถ้าเป็นมงก็เป็นอีแม่คุณสิ
ถามถามเจ๊ใหญ่แล้วนะอีพูดเนาะ
เออ
เจ้าไม่ใช่
มามง
เจ้าไม่ใช่ห้าในลูกเคยเป็นหมดแล้ว
จักน้ำอีแม่แหล้ว
ตัวได้ห้องมึงตัวได้ห้องอีแม่
ผู้ของละ
ห้องตัวตัวนี้ เออ
จอบปฏิกรสักรอบรู้จักคือรู้จักกันมันไป เป็นกันดูด้วย นอสุภาษา ก่อนสักรอบ
มาบอกว่าพี่ ใครจะเอาลูกช้างกี่คนนะ
ฮะ
ใครจะเอาลูกช้างเอาเอาลูกกี่คนนะ
หอยหอย
โอ้โห โอเคปฐมีดอก
เชื่ออยู่วะ
ปฐมี ปฐมีแล้วได้เบิดแหละ
เชื่ออยู่วะ
บ่
ไม่ได้ไหน
โอเคปฐมี
แพ้ก็
มาลี
เป็นยังลุงเมฆกำลังดีกว่าบ่
โอ้ยเรากำลังดีกว่าแล้วได้ก่อนเพิ่น ลูกช้างคนแหละ ผู้ที่สี่เนี่ยกำลังที่ออก
<laughs>
บอกไป
มันว่าว่าได้ก็
ไปบอกไป
ที่สี่นั่นได้ก็
กำลังที่ออก
กำลังสี่ออกมือกำลังสี่ออก
เออ กำลังขี่ออกนี่แหละ
เออ กำลังกำลังสี่ออกแล้วพอเชื่อนะกำลังสี่ออกแล้วห้อย
น้องเท
ได้ลูกกับเมียคนใดล่ะ
ฮะ
เราเร็วกับเมียกับเมียคนใด
พูดเลยนะ
โอ้ย
พูดแล้วอยู่บนพูดแล้ว
แล้วมองเพื่อจีไปเถอะแล้ว
สวรรค์เลย
ได้มองไว้แล้วได้
ว่า
ไปหามองลงในสวรรค์หมดละ
เออ แม่บางคำมีผู้หนึ่งได้อยู่สวรรค์ผู้
โอ้
เพิ่นถูกคู่มือนี่ถูกย้อนได้เมียหลายได้ เลี้ยงน้อยเลี้ยงใหญ่อะโอ้ยทำงานบ่ได้อยู่ได้กิน
คำบริยืนขึ้นบริอยู่
โอ้โหแปดโมงคืนก็บ่ได้เมื่ออุกอ่างอ้าวจังวะ
เออแต่ละมือนะ
เออ
นัวหัวหมวนกันได้อพี่น้องเด้อ
จมอยู่
จมเศร้าจมแรงอยู่
อืมยังบ่พอจะได้ตื่ม บ่แม่นว่าอันจมไม่มีได้เมียหลายได้ยังบ่พอจะได้ตื่ม
สินไพ่ให้
บ่ป้าหาเติมบ่
อืม
สินไพ่ให้ได้จ้ะ
มาถึงนี้
คุยทางออก
มีทางออก ออกบ่ได้
สิน สินไพ่ให้สินเมียบ่
มือตึ๊บ
ลุงเมฆเราเห็นฮูบ่ได้ยินเลยป่านนี้
โอ้ยเนี่ยหมูว่าถือว่าเห็นได้ได้ แก้ไขยังบ่ได้ทุกอย่าง ไปว่าเพิ่นไปว่าไปว่าว่าเพิ่นได้เมียผู้เดียวโหเที่ยงเราได้ห่าน
เงียบ เออ
อืม แม่นางก็อยู่บ้านแม่มาฮักก็อยู่สวรรค์
เออ
ไม่ร้อยเลยจ้ะ
ไอ้ดอยยังบ่ทันเพาะกำลัง สงสัยสิพ่อกันบัดขึ้นสวรรค์นี่แหละ
แล้วเข้านี่
อืม นั่น ไผไปจับใจพอเฒ่าช่ำคอย คนไปนำกัน คันคอยบ่เว้าไผสิว้าว
บอกจ้างก็บอกยังคือพัง
นานพอคำนี้ยังบอกว่า
มาใกล้จีนาเจ้านี่
นาน ใครบอกคำนี้